สงสารหมาก ชาวเน็ตลั่น ละครเรื่องใหม่ เต้วณฐพร ใครจะดูแค่เริ่มกลิ่นดราม่าแรง ลงจอให้ได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับละครเรื่องเกมล่าทรชน ที่นำแสดงโดยนางเอกสาวเต้วณฐพร ประกบคู่พระเอกหนุ่มหมากปริญ พร้อมด้วยนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมาย แต่ก็ดูเหมือนว่ากลิ่นดราม่าจะเริ่มลอยมาแต่ไกล เมื่อในอินสตาแกรมของเต้วณฐพร เธอได้โพสต์โปรโมทชวนดูละคร แต่งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า เสียดายหมาก ละครออนแอร์จะมีคนดูไหมล่ะนั่น หลังจากนั้นก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าจะมีคนดูละครไหม สงสารหมากและผู้จัดความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ โดยมีผู้เข้ามาตอบคอมเมนต์ต่อว่าคิดเหมือนกัน อดดูหมากเลย และเห็นด้วยค่ะ โดยเรตติ้งตอนแรกอยู่ที่ 1.6 นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวที่ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไร ก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่าได้อยู่ตลอด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย